สืบเนื่องมาจากภาพยนตร์ไทยหลายๆเรื่องในช่วงเวลานี้เข้าโรงฉายพร้อมๆกัน และแต่ละเรื่องน่าดูทั้งนั้นเลย เปิดศักราชมานะ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้เนี่ยหนังไทยยังคงเป็นแนว หลอนๆลี้ลับ ผีซะเป็นส่วนใหญ่ อย่างเดือนเมษาเนี่ยหนังไทยเข้าหลายเรื่อง และหนังไทยแต่ละเรื่องก็จะเป็นแนวผีแนวลึกลับ แล้วก็แนวตลกก็คือตลกไปเลย ก็จะมีหลากหลายแนว แต่หนึ่งแนวค่ะอยากให้ผู้ชมเนี่ยได้ชม เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แนวใหม่ แปลกใหม่ เหมือนกับว่าเราเข้าไปอยู่ในโรงภาพยนตร์ และเราไปอยู่ในป่ากับพวกเขาด้วย มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้ และอยากให้ผู้ชมเนี่ยตีตั๋วไปดูหนังไทยเรื่องนี้ฮาลาบาลานี่เรื่องนี้นั่นเองค่ะ ป่าจิตหลุดมันจะหลุดอย่างไร เราจะมารู้กันนะฮะนักแสดงนำอย่างคุณเต๋อฉันทวิชช์เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่แสดงดีมากๆ โดยเฉพาะใน part ของภาพยนตร์ คุณเต๋อเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นพระเอกที่กวาดรายได้ถล่มทลายนะภาพยนตร์เรื่องไหนเนี่ยก็จะได้รับรายได้แบบกระแสการตอบรับดีมากๆ โดยเฉพาะแฟนๆเขาก็เชื่อใจ และก็เชื่อในฝีไม้ลายมือของคุณเต๋อฉันทวิชช์มาโดยตลอด และครั้งนี้โคจรมาเจอกับน้องณิชา น้องณิชาเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มีฝีไม้ลายมือดีมากๆ เราจะเห็นน้องณิชาเล่นในละคร น้องณิชาสามารถเล่นได้หลากหลายบทบาท แต่ในครั้งนี้เรียกว่าเป็นการเปลี่ยน character ใหม่กันทั้งคู่ เป็น character ที่ค่อนข้างหลอน เป็น character ที่ค่อนข้างเหมือนพาเราเนี่ย เข้าไปอยู่ในวังวนอะไรบางอย่างทำให้เราได้เห็นและความอึดอัดมันเกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะฮะ เรื่องนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ คุณผู้ชมถามว่าไม่ธรรมดาอย่างไร ป่าฮาลาบาลามันมีจริงหรือเปล่า และมันน่ากลัวอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะฮะ การโคจรมาเจอกันนอกจากคุณเต๋อฉันทวิชช์แล้ว นอกจากน้องณิชาแล้วยังมีคุณปูแบ็คเฮดร่วมแสดงด้วย และผลงานการกำกับเรื่องแรกนะครั้งแรกของคุณเอกสิทธิ์ชัยรัตน์มือเขียนฝีมือเนี่ยโอ้โหโดดเด่นด้วยลายเส้นที่ชัดเจน ในภาพยนตร์หลากหลายเรื่องที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น 13 เกมสยองในปี 2549 โอ้โห ตอนนั้นก็เกือบ 20 ปีนะ บอดี้ศพ 19 ตอนนั้นก็โด่งดังมากๆในปี 2550 นี่ แล้วก็ละครชุดเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนตอนเพื่อนร่วมห้อง รวมไปถึงอีกหลากหลายเรื่องเลย คุณเอกสิทธิ์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่รับหน้าที่เขียน แล้วก็สร้างสรรค์ผลงาน แต่ครั้งนี้ก็เรียกว่าโอ้โห เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆ กับการหยิบยกเรื่องราว ป่าฮาราบาร่า ป่าจิตหลุดเนี่ยแหละนะมาอยู่ใน ภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์ที่เรียกว่าเป็นแนวใหม่จริงๆคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะว่าเป็นการเปิดประสบการณ์สยองที่เราไม่เคยเห็นเปิดประสบการณ์สยองที่เชื่อแน่ว่าคนดูเนี่ยจะต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้ในโรงภาพยนตร์อย่างแน่นอนฮาลาบาลาเป็นป่าที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์สุดๆอยู่ทางภาคใต้อ่ะอันนี้นะก็ป่าฮาลาบาลามีจริงนะคุณผู้ชมแล้วก็อยู่ทางภาคใต้ของเรานราธิวาสยะลาและที่สำคัญไปมากกว่านั้นยังมีเรื่องราวความลึกลับเกิดขึ้นไม่มีใครเนี่ยเข้าไปด้านในของป่านี้ได้ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆหลายๆคนก็อยากรู้แหละว่าป่าฮาลาบาลาเนี่ยเป็นป่ายังไงและในป่านั้นมันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างอันนี้คือสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องการสื่อให้ทุกคนได้เห็นด้วยและเป็นเรื่องราวที่น่าค้นหาเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามภายในป่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างอ่ะคุณผู้ชมลองจินตนาการก่อนว่าในป่าเวลาเราเข้าไปในป่าดงดิบหรือป่าลึกเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรและในป่านั้นมันจะมีอะไรนอกจากต้นไม้นอกจากสัตว์เราอาจจะเจอมนุษย์เราอาจจะเจอผีสางเราอาจจะเจอความหลอนหรือเราอาจจะเจออะไรอีกหลากหลายอย่างที่คุณไม่เคยเห็นและไม่เคยร่วงรู้มาก่อนฮาลาบาลาป่าจิตหลุดเนี่ยแหละค่ะว่าด้วยเรื่องราวของสารวัตรแดนรับบทโดยคุณเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยนะคุณผู้ชมตำรวจ มือปราบฉายาแดนร้อยศพนั่นเองที่ถูกเขาเรียกว่าถูกย้ายมาประจำการที่ภาคใต้พร้อมกับวิรับบทโดยน้องณิชาแฟนสาวที่กำลังตั้งท้องอยู่นะและกระทั่งเนี่ยเขาได้มีโอกาสกอบกู้ชื่อเสียงเพื่อแลกกับการกลับมาประจำการที่กรุงเทพมหานครนะและแค่นั้นไม่พอภารกิจนี้ต้องเป็นภารกิจที่เขาต้องไล่ล่าตับตาไฟรับบทโดยคุณปูแบ็คเฮดเนี่ยแหละหัวหน้าแก๊งวิปริตที่หนีออกจากเรือนจำแล้วก็หายตัวไปในป่าฮาราบาลาและป่าแห่งนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชมทำให้เขาได้พบเรื่องราวลี้ลับสยองขวัญว่าด้วยตำนานบาเตาะนะฮะเป็นตำนานเผ่ากินคนโบราณที่ซุกซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ด้วยนี่ไงถึงบอกว่ามันเกิดเรื่องราวขึ้นและมันถูกซ่อนไว้ในปมหลากหลายปมในภาพยนตร์เรื่องนี้ฮาลาบาลาป่าจิตหลุดนะจะเข้าฉายวันที่3เมษายนเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็คือวันนี้เนี่ยแหละเอาเป็นว่าถ้าใครว่างเนี่ยไปตีตั๋วดูหนังไทยนะย้ำว่าหนังไทยตอนนี้พัฒนามากยิ่งขึ้นแล้วและหนังไทยแต่ละเรื่องลงทุนค่อนข้างสูงและที่สำคัญไปมากกว่านั้นหนังไทยเรื่องนี้ฮาลาบาลาป่าจิตหลุดเป็นอีกหนึ่งมิติของการดูหนังไทยทำให้เราได้เหมือนเข้าไปนั่งอยู่ในป่า เข้าไปกับเขาด้วยในฮาลาบาลามันมีอะไรเราก็จะได้เห็นในมุมแบบนั้นและฮาลาบาลานักแสดงเขาเจออะไรบ้างสารวัตรแดนเขาเจออะไรวิเจออะไรหรือแม้แต่ตับตาไฟเนี่ยเขาจะสู้กันยังไงเนี่ยเราก็อารมณ์คล้ายๆกับมีอรรถรสอยู่ในการรับชมอารมณ์คล้ายๆกับเราไปอยู่ในป่านั้นด้วยและมาเล่าให้เล็กซี่ฟังหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างถ้าใครได้ดูมาแล้วนะเพราะเล็กซี่คิดว่ายังไงหนังเรื่องนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอนจะต้องไปตีตั๋วดูหนังแนวสยองขวัญแนวลี้ลับแนวหลอนแบบนี้ฮาลาบาลาป่าจิตหลุดถือว่าเป็นหนังไทยน้ำดีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้ผู้ชมได้ดูในช่วงเทศกาลวันหยุดที่หลายๆคนเริ่มหยุดกันแล้วนะตั้งแต่เมษา3 เมษาภาพยนตร์เข้าโรงฉายเนี่ยคาดว่านะช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราก็ยังสามารถไปตีตั๋วดูหนังไทยอุดหนุนหนังไทยได้อีกด้วย